ณวิดีโอนี้เราจะสำรวจกรณีที่น่าสะเทือนใจของนาตาลีแม็กนันหญิงสาวที่ชีวิตของเธอถูกพรากไปอย่างโหดร้ายภายในบ้านของเธอเองในเดือนธันวาคม 2565 ที่ไอร์แลนด์เหนือนาตาลีแม็กนันวัย 32 ปี มีลูกชาย 3 คนชื่อเบรนแดนดีนและในเธอเกิดจากนันและเบอร์นี่แม็กนันในบอกว่าเธอเป็นเจ้าหญิงของครอบครัวเพราะเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวนาตาลีเป็นคนฉลาดอิสระและมีเป้าหมายเธอเรียนกฎหมายก่อนที่จะทำงานด้านการตลาดตอนนี้เธอทำงานให้กับทราลิงบริษัทใหญ่ที่ดูแลการให้บริการรถบัสและรถไฟเธอชอบสิ่งเรียบง่ายเช่นการต่อจิ๊กซออ่านหนังสือกีฬาและการเดินเล่นยาวๆกับสุนัขของเธอชื่อริเวอร์นาตาลีใส่ใจชุมชนของเธอมากและรักที่จะช่วยเหลือองค์กรการกุศลในพื้นที่เธอยังเป็นผู้เข้าร่วมประจำในงานเบลฟาสต์ไพรด์และต่อสู้เพื่อบริการที่ดีขึ้นสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานในไอร์แลนด์เหนือ เธอเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุ 3 ปีเพื่อนสนิทของเธอบอกว่าเธอตัวเล็กและเงียบสงบส่วนใหญ่แต่เมื่อเธอตื่นเต้นกับอะไรบางอย่างเธอจะดังมาก ก่อนที่เราจะดำเนินต่อฉันอยากรู้ว่าคุณดูวิดีโอนี้จากที่ไหน แสดงความคิดเห็นด้านล่างเลยและถ้าคุณชอบการเจาะลึกคดีอาชญากรรมนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคดีใดๆกลับมาเรื่องของเรากันสเตฟานีแมคคาลาวัย 33 ปีเป็นแฟนของเธอพวกเขาเพิ่งรู้ว่านาตาลีตั้งครรภ์เบอร์นีบอกว่าแม้ว่าพวกเขาจะคบกันได้ไม่กี่เดือนแต่พวกเขารักกันมากและตื่นเต้นที่จะมีลูกนาตาลีบอกพ่อแม่เกี่ยวกับทารกแต่เธอวางแผนจะบอกครอบครัวที่เหลือในวันคริสต์มาสเป็นเซอร์ไพรส์และสำหรับพี่น้องของเธอนี่จะเป็น น้องสาวหรือหลานคนแรกของพวกเขาสำหรับทุกคนมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก เธออาศัยอยู่กับพ่อแม่และสุนัขของเธอริเวอร์ในวันที่ 18 ธันวาคม 2565 และดูรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกระหว่างฝรั่งเศสและอาร์เจนตินาพวกเขาใช้เวลาค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมด้วยกันและเธอไม่รีบร้อนที่จะจากไปเบอร์นีบอกว่าเธอมีความสุขมากเพราะเธอกำลังจะมีลูกคริสต์มาสกำลังจะมาถึงเธอมีงานที่ดีและกำลังจะได้หยุดพักผ่อนที่ต้องการแม้ว่านาตาลีอยากจะอยู่ต่อและคุยกันแต่เธอต้องไปทำงานในวันรุ่งขึ้น ดังนั้นเธอจึงนำริเวอร์และกระดาษห่อของขวัญคริสต์มาสจำนวนมากใส่ในรถเธอหันไปหาแม่และบอกว่าเจอกันวันจันทร์หรือวันอังคารนะริเวอร์ไปดูแมวกันเถอะพวกเขาโบกมือลาและเธอขับรถกลับไปย่านซิลเวอร์วูดกรีนในลูรานที่เธออาศัยอยู่กับริเวอร์และแมว2ตัวเมื่อกลับถึงบ้านเธอเช็คโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็วและเห็นว่าแฟนของเธอโพสต์ว่ากำลังจะทำสตรีมสดคริสต์มาสครั้งใหญ่บน YouTube สวัสดีเพื่อนๆฉันเริ่มทำ YouTube ในปี 2553 และตอนนั้นมันง่ายมากคุณทำวิดีโออัปโหลดวิดีโอผู้คนจะดูหรือไม่ดูและถ้าคนดูพวกเขาจะกดไลค์และสมัครสมาชิกแค่นั้นมันยอดเยี่ยมมีผู้สมัครสมาชิกเกือบ 40,000 คนสำหรับวิดีโอของเขาในช่วงหลายปีเขามักจะอัปโหลดวิดีโอที่เขาเล่นวิดีโอเกมรีวิวสินค้าและรายการทีวีพูดถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และ gadget และแสดงคอลเลกชันของสะสมจำนวนมากของเขาเขาใช้เวลาส่วนใหญ่กับช่องของเขานี่เป็นการแสดงสดครั้งแรกของเขาในรอบเกือบ1 ปีมีข้อความจากเขาไปหานาตาลีว่าขอให้ฉันโชคดีฉันอาจ จะแวะดูสตรีมสดของเธอทีหลังเธอตอบกลับหลังจากให้อาหารสัตว์เลี้ยงเธอเริ่มเตรียมตัวเข้านอนนาตาลีไม่ไปทำงานหรือรับโทรศัพท์ในเช้าวันรุ่งขึ้นซึ่งผิดปกติมากเมื่อเวลาผ่านไปมืดลงและดึกขึ้นหลังจากวันที่ดีกับครอบครัวเธอไม่คุยกับใครเลยซึ่งเป็นเรื่องน่าประหลาดใจมากเวลา 22 นาฬิกาคืนนั้นสตีเวนซึ่งอาศัยอยู่ห่างออกไปประมาณ 20 นาทีตัดสินใจว่าไปหาเพราะนาตาลียังไม่ตอบความกังวลเพิ่มขึ้นเพราะเธอกำลังตั้งครรภ์และอาจมีอะไรผิดปกติสตีเวนโทรหาตำรวจทันทีที่เข้าไปในบ้านของเธอนาตาลีได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสีย ชีวิตไปแล้วมีเลือดอยู่ทุกที่ในน้องชายของนาตาลีรับโทรศัพท์ให้พ่อตอนตี 5:30 เขารู้ว่ามีเรื่องร้ายแรงกำลังจะเกิดขึ้นแต่การได้ยินแม่ของเขากรีดร้องว่าน้องสาวของเขาเสียชีวิตทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ในร่างกายในบอกว่าลูกสาวของเขาได้รับบาดเจ็บหนักจนเขาไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเธอได้เมื่อต้องระบุตัวตนนาตาลีถูกตีด้วย ของแข็งถูกทำร้ายถูกบีบคอถูกแทงหลายครั้งกระดูกหักและมีรอยตัดป้องกันตัวทั่วร่างกายเธอเสียชีวิตไปแล้วประมาณ1วันตั้งแต่ถูกโจมตีในคืนก่อนหน้าหลังจากนั้นเพื่อนบ้าน2คนบอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงที่ตอนนี้รู้ว่าเป็นเสียงกรีดร้องเมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกาการชันสูตรศพยังพบว่านาตาลีกำลังตั้งครรภ์เด็กผู้ชายที่เธอตั้งใจจะตั้งชื่อว่าดีเหลือเพียง3วันก่อนการสแกนที่จะบอกเรื่องนี้เธอกับเบอร์นี่วางแผนจะไปด้วยกัน ทีมสืบสวนคดีใหญ่ได้เริ่มการสืบสวนคดีฆาตกรรมหลังจากการเสียชีวิตของนาตาลีแม็กนันในลูรานผลจากการชันสูตรศพพบว่าหญิงวัย 32 ปีเสียชีวิตอย่างโหดร้ายจากการถูกแทงหลายครั้งและมีรอยบาดเจ็บจากการป้องกันตัวเธอถูกฆาตกรรมที่บ้านของเธอในย่านซิลเวอร์วูดกรีนและหลักฐานบ่งชี้ว่าเธอถูกฆาตกรรมในคืนวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมเจ้าหน้าที่ถูกเรียกตัวไปที่บ้านพร้อมกับเพื่อนร่วมงานจากบริการรถพยาบาลอแลนเหนือหน้าเศร้าที่นาตาลีถูกประกาศว่าเสียชีวิตที่เกิดเหตุเป็นเรื่องน่าสะเทือนใจที่นาตาลีตั้งครรภ์ได้ 15 สัปดาห์การโจมตีร้ายแรงนี้ที่เกิดขึ้นในบ้านของเธอเองจึงนำไปสู่โศกนาฏกรรม2เท่าการเสียชีวิตของแม่และทารกในครรภ์ฉันขอให้ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมนี้โปรดออกมาให้ข้อมูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันขอร้องให้ผู้ขับขี่ที่เดินทางบนถนนคิลเลียนในลูรานในวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมระหว่าง 20:45 น.ถึง 21:45 น.และอาจมีภาพจากกล้องหน้ารถ ตำรวจสงสัยสตีเวนเพราะเขาเป็นคนที่เข้าไปในบ้านและพบเธอเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านทั้งคืนและแสดงสตรีมสดของเขาที่เริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนสวัสดีทุกคนเราเริ่มสตรีมสดแล้วใช่มันออกจากกระทันหันหน่อยใช่ไหม สวัสดีในคืนวันอาทิตย์ที่ยอดเยี่ยมนี้ฉันแค่คิดว่าทำไมไม่ล่ะ ฉันจะทำสตรีมสดเพราะอีก1สัปดาห์จะถึงคริสต์มาสแล้วคุณจะต้องการอะไรในวันคริสต์มาสมากกว่าการใช้เวลาค่ำคืนกับเพื่อนเก่าอย่างสตีเวน ฉันอยากทำสตรีมสดมานานแล้วแต่มีบางอย่างที่ขัดขวางฉันส่วนใหญ่เป็นเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว คอมพิวเตอร์ของฉันก็ใกล้พังแล้วและฉันมีวิดีโอ YouTube มากมายที่ต้องจัดการมันเป็นฝันร้ายนิดหน่อยเขาดื่มตลอดเวลา ดังนั้นบางส่วนจึงฟังยากเมื่อถูกถามว่าทำไมเขาไม่ดื่มเขาบอกว่าเพราะนาตาลีก็ไม่ดื่มแต่เนื่องจากเป็นสตรีมคริสต์มาสเขาจึงเลือกที่จะเมาหลังจากสตรีมจบเขาหลับไปเกือบจะทันทีเขาง่วงและเมาค้างในวันรุ่งขึ้นใครกันที่อยากทำแบบนี้กับนาตาลี เขาบอกตำรวจว่าแฟนเก่าของเธอตามรังควานเธอเมื่อเร็วๆนี้เพราะนั่นเป็นชื่อเดียวที่เขานึกออกสตรีมสดของเขาเป็นข้ออ้างที่ดีและเขาถูกปล่อยตัวโดยไม่ถูกตั้งข้อหา ตอนนี้ตำรวจมีชื่อให้ตรวจสอบ PSN หรือตำรวจแห่งไอร์แลนด์เหนือระบุว่าเขาไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยริเวอร์สุนัขที่รักของนาตาลีกลัวมากเมื่อสตีเว่นเข้ามาในบ้านและมีเสียงดังเขาวิ่งออกจากประตูหน้าและถูกรถชนโชคดีที่เขารอดมาได้และถูกนำไปให้โนแลนเบอร์นี่ดูแลต่อไปตำรวจไม่สามารถยืนยันได้ว่าไม่ใช่การบุกรุกโดยสุ่มแต่ดูเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่มีการงัดแงะและไม่มีอะไรถูกขโมยพวกเขาคิดว่านาตาลียังไม่ได้ล็อกประตูและฆาตกรของเธอเดินเข้าไปโดยไม่เคาะถ้ามีคนบุกรุกโดยบังเอิญพวกเขาจะทำอะไรที่แปลกและอันตรายมากจากสภ.ฮาพาที่เกิดเหตุฆาตกรน่าจะต้องล้างหรือทิ้งเสื้อผ้าและรองเท้าที่เปื้อนเลือดซึ่งหมายความว่าอาจมีอะไรถูกทิ้งที่ไหนสักแห่งตำรวจเริ่มค้นหาพื้นที่รอบๆสนามกอล์ฟซิลเวอร์วูดซึ่งอยู่ติดกับบ้านของนาตาลีบนถนนคิวหลังจากสตีเว่นถูกจับและปล่อยตัว ชายอีกคนในวัย 40 ปีที่ไม่เปิดเผยชื่อจับแต่ถูกปล่อยตัวประกันตัวอย่างรวดเร็วขณะที่คำถามเพิ่มเติมถูกตรวจสอบการประท้วงครั้งใหญ่ถูกจัดขึ้นและครอบครัวของนาตาลีรวมถึงสตีเว่นก็อยู่ที่นั่นมีการจัดพิธีไว้อาลัยในซอยเงียบสงบที่เธออาศัยอยู่ฉันอยากบอกว่าไม่ว่าจะมีความเห็นต่างกันในประเทศนี้ทุกคนต้องการเห็นการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กผู้หญิงและทุกคนในสังคมต้องเพิ่มความพยายามเป็น2เท่าเพื่อยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กผู้หญิงเพื่อรำลึกถึงน้องสาวของเรานาตาลีขอบคุณทุกคนมาก การประท้วงในลูรานมีผู้เข้าร่วมมากกว่า 1,000 คนและข่าวเกี่ยวกับคดีของนาตาลีเริ่มแพร่กระจายสโมสรฟุตบอลเอฟเวอร์ตันทีมโปรดของเธอแสดงการไว้อาลัยให้เธอในระหว่างการแข่งขันและวางหินที่มีชื่อของเธอในสนามใหม่ครอบครัวของเธอบอกว่านี่จะมีความหมายมากสำหรับเธอเพราะเธอจะอยู่ในสถานที่ที่เธอรักตลอดไปฉันอยากขอร้องให้ฆาตกรของน้อง สาวของฉันทำสิ่งที่เหมาะสมและสารภาพต่อการฆาตกรรมของเธอนัดอย่างที่เราเรียกเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวในครอบครัวของเราและเราปฏิบัติต่อเธอเหมือนเจ้าหญิงฉันไม่สามารถบรรยายความเจ็บปวดที่เรากำลังเผชิญได้เธอเป็นชีวิตและจิตวิญญาณของครอบครัวเราและเราหัวใจสลายที่เธอจะไม่ได้นั่งร่วมโต๊ะกับเราในวันคริสต์มาสนี้หรือวันใดๆนัดเป็นน้องสาวที่ดีที่สุดและเป็นคนที่น่ารักเธอมีเพื่อนมากมายและพร้อมช่วยเหลือทุกคนเธอมีจิตใจที่งดงามฉันขอร้องในนามของครอบครัวเราว่าหากมีข้อมูลใดๆโปรดแจ้งตำรวจหรือ Crime Stoppers เพื่อช่วยจับตัวฆาตกรของนัดฆาตกยังคงเดินเตร่อยู่บนท้องถนนเราต้องการให้ทุกคนคิดใหม่คิดย้อนกลับไปในคืนนั้นคืนของรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกคุณทำอะไรอยู่ คิดว่าคุณมีภาพจากกล้องวงจรปิดหรืออะไรจากช่วงเวลานั้นหรือว่าหลังจากนั้นหรือไม่มีอะไรผิดปกติหรือไม่มีใครทำตัวน่าสงสัยหรือไม่ เพราะเราต้องการให้ทุกคนอยู่ข้างเราและคิดใหม่เราขอบคุณสำหรับสิ่งที่ทุกคนทำแต่เราต้องการให้ทุกคนคิดย้อนกลับและให้ข้อมูลใดๆก็ตาม ครอบครัวของนาตาลีจัดพิธีไว้อาลัยให้เธอในวันคริสต์มาสและงานศพของเธอจัดขึ้นในวันถัดไปภาพของนาตาลีสัตว์เลี้ยงของเธอและเสื้อผ้าที่เธอเพิ่งซื้อให้ดีนถูกวางไว้ในโลงศพโดยครอบครัวของเธอสตีเว่นขออยู่คนเดียวกับเธอเป็นเวลา 20 นาทีเพื่อกล่าวคำอำลาเป็นการส่วนตัวการบอกลาใครสักคนไม่เคยง่ายแต่การเสียชีวิตของนาตาลีและดีนในช่วงคริสต์มาสทำให้ทุกอย่างแย่ลงเบอร์เน็ตบอกว่าของขวัญของลูกสาวของเธอยังคงวางอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสหลังจากวันคริสต์มาสเพราะพวกเขาไม่ต้องการเคลื่อนย้ายหรือเก็บอะไรเลยพวกเขาติดอยู่ในฝันร้ายและไม่สามารถขยับตัวได้การสืบสวนยาวนานขึ้นมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดมากกว่า 4,000 ชั่วโมงและมีการสอบถามตามบ้านหลายร้อยครั้งมีรถยนต์2หรือ3คันถูกยึดและตำรวจหยุดผู้คนเพื่อขอตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถนอกจากนี้ยังมีรางวัลสูงถึง 20,000 ปอนด์จาก Crime Stoppers ไม่นานหลังสิ้นปีในวันที่ 5 มกราคมพีสันระบุว่าพวกเขามีเทปบางส่วนที่ต้องการแบ่งปันกับสาธารณชนเทปเหล่านี้แสดงให้เห็นบุคคลที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นฆาตกรของนาตาลีมีการรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิด 3,000 ชั่วโมงแต่ความสนใจของสาธารณชนยังคงมุ่งไปทอ นี่คลิปหนึ่งที่แสดงผู้ต้องสงสัยหลักเข้าสู่และออกจากซิลเวอร์วูดกรีนที่ที่นาตาลีอาศัยอยู่ในคืนที่เธอเสียชีวิต ในเวลา 20:52 น.ในคืนที่นาตาลีถูกฆาตกรรมมีชายคนหนึ่งถูกเห็นเดินลงถนนของนาตาลีหลังจากนั้นประมาณ 30 นาทีในเวลา 21:30 น.เขาถูกเห็นเดินกลับออกไปทางเดิมเขาสวมหมวกรองเท้าสีขาวและสะพายกระเป๋าภาพจากกล้องวงจรปิดอื่นที่ไม่เผยแพร่สู่สาธารณชนแสดงให้เห็นว่ามีคนเดินตรงไปที่บ้านของนาตาลีพวกเขาคิดว่าวิธีที่เขาเดินไปที่บ้านของเธอแสดงว่าเขาคุ้นเคยกับพื้นที่รู้จักนาตาลีและมีจุดประสงค์เดียวคือเพื่อโจมตีเธอความสงบของชายคนนี้เมื่อเดินกลับออกมาจากถนนนั้นน่ากลัวมากการสืบสวนคดีฆาตกรรมอันน่าสยดสยองของเธอยังคงดเนินต่อไปและฉันมีคำร้องหลายข้อในวันนี้ฉันยังคงเปิดใจแต่แนวทางการสืบสวนหลักของฉันคือการฆาตกรรมนี้กระทำโดยคนที่นาตาลีรู้จักและรู้สึกสบายใจที่จะให้เข้ามาในบ้านของเธอ ฉันอยากให้ทุกคนสนใจภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราเผยแพร่ก่อนหน้านี้ฉันเชื่อว่านี่แสดงให้เห็นฆาตกรของนาตาลีขณะที่เขาเดินทางไปที่บ้านของเธอในซิลเวอร์วูดกรีนในเวลา 20:52 น.ในวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมความพยายามของเราในการระบุตัวชายที่ปรากฏในภาพยังคงดำเนินต่อไปและฉันขอร้องให้ใครก็ตามที่เชื่อว่าพวกเขารู้จักบุคคลนี้ติดต่อมาต้องมีคนรู้ว่าเขาเป็นใครและฉันขอร้องให้คุณทำสิ่งที่เหมาะสมและติดต่อฉันคุณต้องการปกป้องผู้ชายที่ฆ่าผู้หญิงและทารกในครรภ์ของเธอจริงๆหรือ และถ้าคุณทำแบบนั้นคุณกลับบ้านและทำตัวปกติได้ จริงๆหรือฉันคิดว่าต้องมีคนรู้บางอย่างและคุณจะอยู่อย่างไรกับการปกป้องสัตว์ประหลาดที่ฆ่านาตาลีของฉันอย่างโหดร้ายคุณจะอยู่อย่างนั้นได้ตลอดชีวิตโดยไม่เปิดเผยอะไรเลยหรือ และถ้าคุณรู้สึกผิดถ้าคนนี้ฆ่าคนอื่นถ้าเขาสามารถฆ่าผู้หญิงที่บริสุทธิ์ได้เขาอาจทำอีกครั้งและถ้าคุณไม่มอบตัวเขาใครจะเป็นคนต่อไปที่เขาจะฆ่า คุณจะต้องแบกรับสิ่งนั้นไว้ในจิตสำนึกของคุณตลอดชีวิตถ้ารู้ว่าคุณสามารถป้องกันสิ่งนี้ได้ ตำรวจยังพบสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นอาวุธฆาตกรรมมีดที่มาจากภายในบ้านของนาตาลีไม่ใช่สิ่งที่ฆาตกรนำมาเองนอกจากนี้ยังมีรอยนิ้วมือถุงมือมารอในเลือดภายในบ้านของเธอนาตาชาเสียชีวิตมา6 สัปดาห์และตำรวจยังไม่มีหลักฐานที่แน่นหนาชื่อของสตีเว่นใช้ไม่ได้และไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาพจากกล้องวงจรปิดสตีเว่นคิดว่าแฟนเก่าของเธออยู่ในลูราในช่วงเวลาที่เธอเสียชีวิตแต่ไม่มีหลักฐานยืนยันบุคคลนั้นอยู่กับคนอื่นในเวลานั้นมีผู้ถูกจับกุม3 คนแต่ไม่มีใครถูกตั้งข้อหาเมื่อเวลาผ่านไปนาน ผู้คนกลัวว่าฆาตกรของเธออาจออกจากไอร์แลนด์เหนือและไปที่อื่นซึ่งจะเป็นเรื่องยากมากหากเป็นเช่นนั้นแทนที่จะมองหาหลักฐานในที่ไกลออกไปพวกเขาเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่พื้นที่ใกล้บ้านนักสืบบอกว่าส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการรอผลจากห้องปฏิบัติการและการตรวจสอบอุปกรณ์ของทุกคนอย่างระมัดระวังนักสืบคนหนึ่งกล่าวว่าการสืบสวนส่วนใหญ่สามารถสรุปได้ในเวลาสั้นๆปกติภายใน7 หรือ 8 วันฉันไม่สามารถบอกได้ว่าทำไมการสืบสวนนี้ถึงยากเป็นพิเศษแต่เป็นการสืบสวนที่ซับซ้อนมีสัญญาณเตือนเมื่อพูดถึงอุปกรณ์ของสตีเว่นแมคคาลาแฟนของงน ฮาตาลีเขาทำตัวแปลกมากตั้งแต่นาตาลีถูกฆาตกรรมหลังจากที่เขาออกจากคุกเขาไม่เคยถามเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับคดีของเธอหรือตามหาข้อมูลเขาดูเหมือนไม่สนใจที่จะแก้ไขอะไรเลยสวัสดีผู้ชม YouTube และแฟนๆด็อกเตอร์ฮูแบบสุ่มใช่เวลานั้นมาถึงแล้วหลังจากหลายปีของชุดตัวต่อแฟรงเกนสไตน์จาก BM ในที่สุดตัวเลือกตัวละครก็ปล่อยบางสิ่งใหม่ชุดการเปลี่ยนแปลงจากพลังของด็อกเตอร์ มานำเสนอตัวละครด็อกเตอร์ที่ 13 ที่ปรับปรุงใหม่โดยสวมชุดที่เธอใส่เพียง2 นาทีบนหน้าจอแต่ใหม่ก็คือใหม่ เขายังไม่บอกตำรวจทุกอย่างที่พวกเขาต้องการรู้เกี่ยวกับบ้านของนาตาลีสิ่งที่เขาเห็นและสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะโทรขอความช่วยเหลือสตีเว่นพบครอบครัวของนาตาลีเพียงไม่กี่ครั้งและไม่รู้จักพวกเขาดีนักแต่หลังจากนาตาลีเสียชีวิตพวกเขาบอกว่าเขาพยายามเป็นมิตรกับพวกเขาทันใดนั้นเขาก็อยู่ที่นั่นตลอดเวลาสิ่งของของเขาถูกยึดและคอมพิวเตอร์ของเขากำลังถูกพูดถึงว่าเป็นสิ่งที่อาจทำให้คดีนี้แตกได้สตรีมสดเป็นข้ออ้างของเขาสำหรับสิ่งที่เขาทำในคืนนั้น ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันกำลังจะดื่มและขับรถในเกมนะฉันไม่ได้ออกจากบ้านคืนนี้ดังนั้นในเกมฉันจะเมาขณะขับรถในชีวิตจริงฉันจะเมาในเกมฉันจะขับรถแค่ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะที่ดีเขาเล่นเกม Grand Theft Auto Vice City เป็นเวลา 6 ชั่วโมงขณะที่เขาออนไลน์กองกำลังตำรวจที่เราสูญเสียในช่วง 12 ปีที่ผ่านมานั้นน่ากลัวมากและไม่น่าแปลกใจที่อาชญากรรมเพิ่มขึ้นนั่นคือเหตุผลที่ฉันชอบทำอาชญากรรมในวิดีโอเกมมันทำให้ทุกอย่างง่ายสตรีมของเขาถูกเรียกว่า Wild Night Christmas Live Gaming Stream และเขาเมาและสวมหมวกคริสต์มา ซอกล่องของเขาบอกว่าเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของปีด้วยการดูชายมากดปุ่มบน controller เหมือนเป็นมืออาชีพแล้วคลั่งเมื่อเขาล้มเหลวอย่างน่าสยดสยองทั้งหมดในเวลาจริงสุขสันต์คริสต์มาสอย่างไรก็ตามสตรีมสด 6 ชั่วโมงที่เขาทำในวันที่ 18 ธันวาคมไม่ใช่การถ่ายทอดสดเลยมันถูกบันทึกไว้ล่วงหน้าในวันที่ 14 ธันวาคมตอนดึกและถูกตั้งค่าให้เล่นบน YouTube ตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนในวันที่ 18 ธันวาคมสตีเว่นลบวิดีโอ ที่ทำไว้ล่วงหน้าจากคอมพิวเตอร์ของเขา 5 นาทีหลังจากที่มันเริ่มถ่ายทอดสดบน YouTube เขามักจะ บอกผู้ชมว่าเขาขอโทษแต่เขาไม่สามารถคุยกับพวกเขาในแชทได้เพราะคอมพิวเตอร์ของเขามีปัญหานี่ทำให้ดูเหมือนว่าเขากำลังถ่ายทอดสดแต่จริงๆแล้วพวกเขากำลังดูวิดีโอที่บันทึกไว้แล้ว จริงๆแล้วฉันยังถ่ายทอดสดอยู่ดีใช่ดังนั้นฉันต้องกำจัดความกังวลว่าสตรีมจะล่มหรือไม่มิฉะนั้นมันจะกระทบทั้งงานนี้เลยฉันไม่ได้ดูแชทสดเลย ดังนั้นฉันไม่รู้ว่าผู้คนสังเกตเห็นหรือไม่แต่ฉันคิดว่าฉันทำภารกิจสุดท้ายพังไปแล้วฉันไม่สามารถใช้โทรศัพท์เพื่อตรวจสอบความคิดเห็นในสตรีมสดได้เพราะฉันแน่ใจว่านั่นจะรบกวนอินเทอร์เน็ตของฉันและทำให้สตรีมนี้พัง ดังนั้นมันดีใช่ไหมยิ่งผู้เชี่ยวชาญดูมากเท่าไหร่ทุกอย่างยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้นและเห็นได้ชัดว่าความพยายามที่เขาใช้ในการโกหกเกี่ยวกับข้ออ้างของเขานั้นน่าสะพรึงกลัวจริงๆนั่นแหละฉันมีงานพรุ่งนี้ด้วยแต่ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของฉันทำงานวันจันทร์อังคารพุธหยุดวันพฤหัสบดีหยุดวันศุกร์หยุดวันคริสต์มาสหยุดวัน Boxing Day หยุดอีก 2-3 วันหลังจากนั้นกลับไปทำงานในวันพุธแล้วหยุดจนถึงปีใหม่ดังนั้นมันจะมีเวลาเพียงพอที่จะพักผ่อนผ่อนคลายและใช้เวลากับคนที่ฉันรักจริงๆแล้วมันจะเป็นคริสต์มาสที่ดีมากในปีนี้แต่ขอโทษด้วยฉันกำลังฟุ้งซ่านอย่างน่ากลัวใช่นั่นคือฟิสิกส์นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างแน่นอน ในช่วงพักประมาณ 21:15 น.หน้าจอแสดงภาพยนตร์เจมส์บอนด์ No Time to Die ชั่วครู่แทนที่จะเป็นกาดชื่อที่บอกว่าสตรีมสดจะกลับมาเร็วๆนี้อย่างที่เคยทำในช่วงพักก่อนหน้านี้ในเวลานี้เองที่นาตาลีถูกฆาตกรรมและเมื่อคนในละแวกนั้นได้ยินเสียงกรีดร้องพวกเขายังย้อนกลับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนนี้พวกเขามีหลักฐานมากพอที่จะแสดงว่าสตีเว่นคือ คนที่เห็นในวิดีโอในละแวกของเธอเขาถูกเห็นรอรถบัสที่ป้ายบนคิงเวย์ในดันเมอรี่เป็นเวลา 15 นาทีก่อนเดินเข้าถนนของเธอข้อมูลนี้ไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนเขาสวมหน้ากากปิดหน้าและดึงปกเสื้อลงมาเขาถือถุงเนสเตอร์อยู่เสมอและเขาทำเงินหล่นเมื่อขึ้นรถบัสเมื่อเขาถอดถุงมือสีดำออกถุงมือสีเหลืองมารอปรากฏขึ้นถุงมือเหล่านี้ตรงกับรอยเท้าเปื้อนเลือดที่พบในบ้านของนาตาลีเขานั่งนิ่งมากบนรถบัสและขยับหน้ากากเพียงเล็กน้อยเพื่อจิบโค้กเขาลงจากรถบัสพร้อมถุงเนสเดอร์และเดินต่อไปผ่านบ้านของนาตาลีและสถานีรถไฟจากนั้นในเวล หา 20:42 น.เขาถูกเห็นในกล้องอีกตัวที่เข้าใกล้ถนนของนาตาลีเขาไม่กลับมาอีก10 นาทีแต่คราวนี้เขามีเป้สีดำแทนถุงเนสเราไม่รู้ว่าถุงนั้นหายไปไหนหรือมีอะไรอยู่ในนั้นกล้องหลายตัวจับภาพเขาเดินเข้าไปในศูนย์กลางเมืองลูรานหลังจากออกจากถนนของเธอในเวลา 21:30 น.และเข้าใกล้รถแท็กซี่ที่ถูกเรียกผ่านแอปสตีเว่นบอกคนขับว่าเขาต้องไปที่อยู่ที่แตกต่างจากที่เขาจองไว้เพราะแม่ของเขาป่วยคนขับรับเขานอกผับและตั้งใจจะส่งเขาที่ใกล้เคียงเมื่อตำรวจคุยกับคนขับแท็กซี่เขายืนยันว่าเขาส่งสตีเว่นที่บ้านของเขาเองในเวลา 23:13 นอกเขาบอกว่าเขายังถ่ายทอดสดบน YouTube ในเวลานั้นโทรศัพท์ของสตีเว่นถูกเปิดด้วยมือเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 5 ชั่วโมง 3 นาทีหลังจากที่เขาถูกทิ้งนอกบ้านของเขาเขายังถูกคนขับแท็กซี่จดจำได้ง่ายตำรวจเงียบมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดเนื่องจากสตีเว่นถูกปล่อยตัวครั้งหนึ่งแล้วพวกเขาต้องการให้แน่ใจว่ามีข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนจับกุมเขาอีกครั้ง ฉันคิดว่าฉันจะจบสตรีมนี้โดยที่ไม่มีใครดูเลยเพียงแค่กล่าวว่าสุขสันต์คริสต์มาสทุกคนมันเป็นเวลาที่เราตั้งตารอและตื่นเต้นเมื่อเรายังเด็กและเมื่อเราโตขึ้นเราเริ่มเยาะเย้ยและแล้วเราก็ถึงจุดที่เรารู้ว่ามันไม่เกี่ยวกับเราอีกต่อไปมันเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่และเกี่ยวกับการรักษาความรักนั้นให้คงอยู่และส่งต่อไปฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ฉันตั้งตารอมากที่สุด สิ่งสำคัญที่ต้องนำไปจากมันคือการใช้เวลาไม่ใช่เพื่อสิ่งที่เราได้รับแต่เพื่อสิ่งที่เราสามารถให้ได้ในแง่ของการอยู่ด้วยความรักและซักมันเป็นคืนแบบนั้นใช่ไหม แต่ฉันคิดว่าข้อความนี้เป็นจริงว่าคริสต์มาสไม่เกี่ยวกับการช้อปปิ้งไม่เกี่ยวกับแสงไฟและของประดับมันเกี่ยวกับการมีเวลาว่างเพื่อเพลิดเพลินกับการใช้เวลากับคนที่คุณรักดังนั้นจนกว่าจะถึงครั้งหน้าขอบคุณที่รับชมราตรีสวัสดิ์ทุกคน ทุกคนตกใจเมื่อแฟนของนาตาลีและพ่อของลูกในท้องถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 เมื่อเขาขอประกันตัวทนายของเขาบอกว่าเขาต้องบันทึกสตรีมล่วงหน้าเพราะคอมพิวเตอร์ของเขาไม่ทำงานซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนทำผู้คนบอกว่าการบันทึกอะไรล่วงหน้าไม่ทำให้ใครเป็นฆาตกรเขาบอกว่าคุณยังต้องอยู่ที่นั่นคุณยังต้องใช้งานอุปกรณ์เพื่อสตรีมมันเขาบอกว่าสตีเว่นแทบไม่เกี่ยวข้องกับชายในภาพจากกล้องวงจรปิดเขามาที่ศาลโดยไม่มีประวัติอาชญากรรมเขามีความผูกพันกับชุมชนและที่อยู่ของเขาเองทนายของเขาบอกว่าฉันขอให้ศาลนี้ พิจารณาว่าเขาเป็นผู้สมัครที่ดีสำหรับการประกันตัวแต่ผู้พิพากษาไม่ยอมให้เขาประกันตัวแม้ว่าเขาจะขอร้องความเสี่ยงของการก่ออาชญากรรมเพิ่มเติมมีมากเกินไปเธอบอกว่าถ้าเขาสามารถทำการโจมตีนี้ได้และคดีของตำโจมตีแข็งแกร่งแล้วใครจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรได้อีกเพราะพวกเขารู้มากเกี่ยวกับเทคโนโลยีและวิธีวางแผนซึ่งเกินระดับของฉันพวกเขาอาจสามารถรบกวนการสืบสวนในแบบที่คนอย่างฉันทำไม่ได้ตำรวจและอัยการบอกว่าระดับการวางแผนและความซับซ้อนที่แสดงให้เห็นพร้อมกับการโกหกการวางแผนล่วงหน้าและการพยายามปกปิดเป็นสิ่งที่ ฮาลาในพื้นที่นี้เห็นได้น้อยมากต่อมามีการเปิดเผยว่าสตีเว่นแอบบันทึกครอบครัวของนาตาลีเป็นเวลาเกือบ1 ชั่วโมงโดยทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่บ้านของพวกเขาเขาน่าจะทำเช่นนี้เพื่อหาความรู้ว่าพวกเขารู้หรือคิดอะไรเพื่อที่เขาจะได้ก้าวนำหน้า1 ก้าวอัยการคาดเดาเหตุผลได้เท่านั้นและยังไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอนแต่พวกเขารู้ว่าสตีเว่นรู้รหัสผ่านของนาตาลีและสามารถเข้าถึงโทรศัพท์ของเธอได้ในวันที่ 15 ธันวาคมเธอถูกกล่าวว่าติดต่อกับแฟนเก่าอัยการกล่าวอัยการแนะนำว่าการติดต่อทางเพศกับบุคคลนี้และคนอื่นๆในช่วงเวลาหนึ่ง เป็นตัวเร่งให้เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นกับนางสาวแมกนันสตีเว่นเข้าสู่โทรศัพท์ของเธอ 9 ครั้งในเช้าวันที่เธอเสียชีวิตเพื่ออ่านข้อความตรวจสอบ WhatsApp และบล็อกของเธอสตีเว่นเริ่มวางแผนการโจมตีของเขาในจุดนี้แล้วเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากได้รับข้อความแรกในวันที่ 15 ธันวาคมเขาทำวิดีโอเสร็จแล้วเขาวางแผนสตรีมและเวลาและเขาทำให้แน่ใจว่ารวมถึงการอ้างอิงที่น่ากลัวทั้งหมดรัฐบาลกล่าวว่ารายละเอียดทำให้เกิดความแตกต่างมีรายละเอียดที่น่าสะพรึงกลัวในวิดีโอนี้ที่ทำให้คุณคิดและทิ้ง ข้อความสตีเวนต่อมาบอกว่าเขาไม่ได้ถ่ายทอดสดในคืนที่เกิดการฆาตกรรมแต่เขายังปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ฆ่าคนเขาบอกว่าเขาดื่มคนเดียวที่บ้านและหลับไปเขาบอกว่าเขาไม่มีความผิด ครอบครัวและเพื่อนของนาตาลีแม็กนันอยู่ในศาลวันนี้เพื่อดูอดีตคู่รักของเธอสตีเวนแมคคาลาปฏิเสธการฆาตกรรมแม่วัย 32 ปีสตีเวนแมคคาลาจากวูดแลนด์การ์เด้นในลิสบอนยืนอยู่ในที่พูดและเมื่อถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเขาตอบว่าไม่มีความผิดวันพิจารณาคดีถูกกำหนดไว้ในวันที่ 9 กันยายนและคาดว่าจะใช้เวลา 3-4 สัปดาห์ในระหว่างการพิจารณาคดีมีการร้องขอให้พิจารณาคดีในเบลฟาสต์เพราะคดีนี้เกี่ยวข้องกับกล้องวงจรปิดและเทคโนโลยีอย่างมาก เมื่อสตีเวนแมคคาลาวัย 33 ปีถูกนำตัวออกจากที่พูดด้วยกุญแจมือเขาไม่มองครอบครัวของนาตาลีรวมถึงพ่อแม่ของเธอในแกลเลอรี่สาธารณะคดีนี้จะได้รับการตรวจสอบอีกครั้งในเดือนมีนาคมในเดือนมกราคม 2567 มีรายงานว่าเขาจะไม่ถูกพิจารณาคดีจนถึงเดือนกันยายน 2567 เป็นอย่างเร็วผู้พิพากษากล่าวว่านี่เป็นคดีที่ยากที่สุดที่เธอเคยเห็นตำรวจกล่าวว่าสตีเว่นใช้ความพยายามอย่างไม่น่าเชื่อในการวางแผนสิ่งที่เขาทำซ่อนมันและให้เหตุผลที่ดีที่จะไม่ถูกตั้งข้อหาเขายืนอยู่กับครอบครัวของเธอในงานศพของเธอและไว้อาลัยกับพวกเขาขณะที่ แอบบันทึกพวกเขาเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตลอดเวลาหลังจากเหตุการณ์นี้ไอร์แลนด์เหนือมีกำหนดจะออกแผนเพื่อหยุดความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กผู้หญิงรัฐบาลกล่าวว่าไอร์แลนด์เหนือมีอัตราการฆาตกรรมผู้หญิงสูงสุดในยุโรปและในช่วงล็อกดาวน์จำนวนผู้หญิงที่ถูกฆ่าตายในบ้านของตนเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า ครอบครัวของนาตาลียังคงต่อสู้และรักษาชื่อของนาตาลีให้อยู่ในข่าวพร้อมกับผู้คนที่ผ่านเรื่องราวที่คล้ายกันสิ่งที่ในกลัวที่สุดในชีวิตคือลูกคนหนึ่งของเขาจะเสียชีวิตก่อนเขาเบอร์เน็ตบอกว่านาตาลีมักจะถามแม่ของเธอว่าฉลาดหน่อยสิคุณจะทำมันทันทีไหมลูกสาวของเธอจัดการกับสิ่งต่างๆได้ง่ายและทัศนคติที่ก้าวต่อไปของเธอทำให้นาตาลีอยากทำแบบเดียวกันแม้ว่ามันจะยากนาตาลีจัดการได้ทุกอย่างและเบอร์นี่มักจะนึกถึงสิ่งนั้นเมื่อรู้สึกแย่ขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราในคดีที่น่าสะเทือนใจนี้หากคุณพบว่าเรื่องนี้มีพลัง โปรดพิจารณาสมัครสมาชิกและเปิดการแจ้งเตือนสำหรับเนื้อหาคดีอาชญากรรมเพิ่มเติมดูแลตัวเองและพบกันในครั้งหน้า